ฟุตบอลบราซิลเลียนคัมปิโอนาโตซีรีเอ ประเทศบราซิล ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 35 แอธเลติโกมิเนโรเสมอซีอาร์ฟลาเมงโก 1-1 เกรมิโอชนะ SE พัลไมรัส 3-2 มิราซอล FC ชนะซีเอรา SC 3-0 SC อินเตอร์นาซิอองนาวเสมอซานโตส FC 1-1 เซาเปาโลชนะอีสปอร์ตคลับจูเวนตูเด้ 2-1 อีสปอร์ตคลับบาเอียชนะวาสโกดากาม่า 1-0 สปอร์ตคลับเรซีฟีพ่ายอีสปอร์ตคลับวิตอเรีย 1-3 ครูเซโรอีสปอร์ตคลับชนะโครินเธียน 3-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลบราซิลเลียนคัมปิโอนาโตซีรีเอ นัดที่ 35 จ่าฝูงเป็นของ CR ฟลาเมงโกมี 75 คะแนน ที่ 2 เป็น SE พัลไมรัสมี 70 คะแนน ที่ 3 เป็นครูเซโรอีสปอร์ตคลับมี 68 คะแนน ที่ 4 เป็นมิราซอล FC มี 63 คะแนน ดาวซัลโวนัดที่ 35 ไคโอฮอริเก้ ครูเซโรอีสปอร์ตคลับ 21 ประตู จอร์เจียน เดออารัสซีเอตา CR ฟลาเมงโก 18 ประตู วิกตอร์โรเก้ SE พัลไมรัส 16 ประตู พาโบนบาเกตติ วัสโกดากาม่า 14 ประตู เรนันโด มิราซอล FC 13 ประตู ไรอันเชอร์กี วัตโกดากาม่า 12 ประตู เปโดรเอลิเซอร์โรดริเกส CR ฟลาเมงโก 12 ประตู ฟุตบอลบราซิลเลียนคัมปิโอนาโตซีรีเอ นัดที่ 36 คืนวันพุธที่ 26 หรือเช้าวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายนตี 5 เรดบูลบรากันติโนพบฟอร์ทาเลซา คืนวันพฤหัสที่ 27 หรือเช้าวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 6 โมงครึ่ง ฟลูมิเนนเซ่พบเซาเปาโล เช้าวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนตี 5 จูเวนตูเด้พบอีสปอร์ตคลับบาเอีย ตี 5 ครึ่ง วัสโกดากาม่าพบ SC อินเตอร์นาซิอองนาว 7 โมงครึ่ง ซานโตส FC พบสปอร์ตคลับเรซีฟี คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนตี 2 อีสปอร์ตคลับวิตอเรียพบมิราซอล FC 6 โมงครึ่ง ซีเอรา SC พบครูเซโรอีสปอร์ตคลับ คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนตี 2 โครินเธียนส์พบโบตาโฟโก ตี 4 ครึ่ง ฟอร์ทาเลซ่าพบแอตเลติโกมิเนโร ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ